แต่มันมีปัจจัยทางด้านกายภาพที่จะอยากจะเรียนก็คือว่า พิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองน้ำท่วมเป็นเมืองที่ลุ่มคือตัวจังหวัดเองเนี่ยนะครับพื้นที่ด้านทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับแล้วก็มีตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนเนี่ยเป็นแนวภูเขาสูงเป็นเทือกเขาเพราะงั้นฝั่งนั้นมันจะเป็นที่สูง นะครับที่สูงนะครับแต่ว่าด้านทางเหนือนะฮะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือลงมานะครับทิศตะวันตกและก็ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันเป็นที่ลุ่ม เราคงได้ยินข่าวรู้จักนะฮะอำเภอบางระกำ ท่วมทุกปี นะครับมีลำน้ำน่านมี ลำน้ำสาขาอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่สูง มันจะมีปัญหาเรื่องอะไรครับดินถล่มดินพังทลายอะไรต่างๆเต็มหมดเลยนะฮะแต่พอมาเป็นที่ลุ่มเป็นไงครับน้ำท่วม นะครับทีนี้เมืองมันอยู่ตรงกลาง เมืองที่เป็นเมืองใหญ่เมืองมันเป็นอยู่ตรงกลางทีนี้ถ้าเราปล่อยให้ประชาชนเราเนี่ยนะฮะเขาแน่นอนเขาขึ้นเขาเขาไม่ขึ้นเขาจะขยายมาทางพื้นที่การเกษตรนะฮะเพราะงั้นนะฮะถ้าเราปล่อยให้มีการขยายตัวลงมาในที่ลุ่มมากเนี่ย ปัญหาที่เกิดก็คือว่าโอกาสที่ปัญหาของอุทกภัยของที่เกิดกับประชาชนก็จะมากขึ้นแม้เราจะมีระบบป้องกันดีแค่ไหนก็สุดแท้แต่นะฮะเพราะว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะมันสู้ธรรมชาติไม่ได้ หรืออีกอย่างนะฮะถ้าเราจำเป็นต้องมาอยู่จริงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้งบใช้เงินมโหฬารเลย ที่จะต้องไปวางแผนในการจัดการต้องไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมโหฬารไปหมดที่จะไป ยับยั้งการท่วมของน้ำการไหลบ่าของน้ำซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเหมาะสมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าพื้นที่เมืองเดิมเนี่ยทำยังไงแล้วแต่ขอให้มันหยุดอยู่แค่นั้นได้ไหม อยู่แค่วงแหวนที่มีอยู่ได้ไหมพอแค่นั้นที่เหลือเนี่ยนะน่าจะเป็นพื้นที่ให้ทางน้ำไหลหรือเป็นพื้นที่การเกษตรหรือปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเสียให้มีแหล่งอาหารอยู่รายรอบเมืองก็เอาเรื่องนี้ไปบอกทางพี่น้องประชาชนทีนี้มันจะมีเรื่องปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับ ทางจังหวัดพิษณุโลกนะภาคส่วนต่างๆเนี่ยเขาก็คิดกันนะครับหลายๆปีมาแล้วเนี่ยนะเขาก็ตั้งชื่อว่าเขาเป็นอะไรนะครับเป็นเมืองบริวารสี่แยกอินโดจีน นะเขาคิดว่าเขานี่คือใจกลางก็คือมันจะมีถนนสาย12วิ่งผ่านนะวิ่งมาจากจังหวัดตากผ่านจังหวัดสุโขทัยมาพิษณุโลกแล้วก็ไปเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ต่อไปที่ไหนครับไปลงผ่านเพชรบูรณ์แล้วก็ไปลงขอนแก่นต่อไปถึงมุกดาหารเป็นเส้น12นะก็คือเป็นเส้นเศรษฐกิจสาย12ตะวันตกตะวันออกเสร็จแล้วมันก็จะมีทางหลวงนะครับสาย117วิ่งผ่านะครับวิ่งจากทางใต้จากนครสวรรค์ขึ้นไปผ่าพิษณุโลกแล้วก็ขึ้นไปไหนครับไปอุตรดิตถ์ต่อไปน่านไปแพร่ไปเชียงใหม่ได้มันก็เป็นสี่แยกตัดแล้วก็มีรถไฟสายเหนือใต้พาดผ่านอยู่เขาคิดว่าตรงนั้นเขาเป็นจังชั่นเป็นใจกลางพื้นที่ นะครับเราก็บอกเขาว่า ขณะนี้เนี่ยนะฮะทำเลที่ตั้งของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็เป็นทำเลที่มีความเหมาะสมด้วยกายภาพอยู่แล้วก็คือเป็นจุดตัดด้านการขนส่งการเดินทางเพราะฉะนั้น มันมีวิธีไหนบ้าง ที่จะพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เนี่ย ภายใต้ข้อจำกัดด้วยที่เรียนเมื่อกี้นะครับภายใต้ข้อจำกัดเรื่องการกระจายกระจายของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการกระจายตัวของเมืองที่ไร้ทิศทางด้วยสภาพปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมดินถล่มทลายไฟป่งไฟป่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ หาวิธีได้ไหมหรือแม้แต่ข้อโดดเด่นเรื่องของการเป็นสี่แยกอินโดจีนเนี่ย หาวิธีที่จะคิดยุทธศาสตร์อะไรขึ้นมาเพื่อที่จะ preserve พื้นที่การเกษตรสงวนรักษาพื้นที่เกษตรให้มันดีขึ้นลดปัญหาการท่วมของน้ำ นะครับลดการกระจัดกระจายของ การตั้งถิ่นฐานของประชาชนอยู่เป็นกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจให้เขาสามารถอยู่อย่าง มั่งคั่งได้อยู่อย่างมีอนาคตได้นะครับทุกภาคส่วนก็เลยร่วมกันคิดยุทธศาสตร์พิษณุโลก 2020 ขึ้นมานะครับบางคนอาจจะเรียก อะไรนะฮะ 2020 สุดแท้แต่นะครับแต่ผมอาจจะเรียก 2020 ง่ายๆของผมนี่นะครับก็ยุทธศาสตร์นี้ปัจจุบันนี้นะก็มีการพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปัจจุบันก็ได้ลงนามแต่งตั้ง คณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พิษณุโลก 2020 นะครับเขตเศรษฐกิจใหม่สี่แยกอินโดจีน นะครับตั้งขึ้นมาแล้วก็โดยมีตัวแทนของทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนมีทั้งท่านแม่ทัพนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค 3 แม่ทัพภาค 3นะครับร่วมมาเป็นกรรมการนะครับทางทีม Smart Growth ก็มีผมเข้าไปนั่งเป็นที่ปรึกษาด้วยนอกจากนั้นก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับมีสภาอุตสาหกรรมมีหอการค้านะครับสมาคมธนาคารสมาคมธุรกิจSME นะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหน่วยงานต่างๆทั้งหลายแหล่นี้นะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนายุทธศาสตร์ 2020 ขึ้นแล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเขาเป็นสถาบันการศึกษาขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับท่านอธิการนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายนเนี่ยนะ ท่านก็สนใจและท่านก็เห็นว่ายุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะมีความสำคัญกับการพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกท่านก็เลยนะครับ ชวนเอามหาวิทยาลัยท่านมอบมหาวิทยาลัยบอกว่าขอให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นใจกลาง ในการขับเคลื่อน